สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูทอดมันหัวปลีหมูสับกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมน้ำสำหรับแช่หัวปลีนะครับ น้ำเปล่า1ลิตร เกลือป่น1ช้อนโต๊ะ และบีบมะนาวลงไป2ลูกคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไปปอกหัวปลีกันต่อเลยครับ จะใช้หัวปลีอยู่1หัวนะครับ ให้เราหั่นซอยหัวปลีเลยครับ ปอกเปลือกหัวปลีเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำมะนาวมาทาให้ทั่วๆหัวปลีนะครับ หัวปลีของเราจะได้ไม่ดำนั่นเองนะครับ ให้เราเอาแกนกลางกับดอกปลีแก่ๆออกเลยนะครับ ซอยหัวปลีเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำไปแช่น้ำมะนาวไว้เลยครับ แช่หัวปลีจนกว่าเราจะนำมาใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการผสมทอดมันกันเลยครับ ไข่ไก่2ฟอง พริกแกงเผ็ด2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครึ่ง ขยำส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ขยำเข้ากันดีนะครับ ใส่หมูสับติดมันลงไป200กรัม แป้งทอดกรอบ4ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นวดให้เนียนเข้ากันเลยครับ นวดเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่หัวปลีที่เราพักไว้กับใบมะกรูดซอย7ใบลงไปเลยครับ แล้วให้เรานวดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนำทอดมันหัวปลีหมูสับของเราไปทอดเลยครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ ปั้นทอดมันพอดีคำตามชอบเลยครับ ใส่ทอดมันลงไปแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ รอให้เขาเซตตัวด้านหนึ่งก่อนนะครับ แล้วให้เราหมั่นพลิกไปพลิกมาทอดทอดมันหัวปลีของเราให้สุกเหลืองกรอบเลยครับ พอทอดมันของเราเริ่มสุกเหลืองกรอบประมาณนี้นะครับ ให้เราเร่งมาที่ไฟแรงนะครับ ทอดต่ออีกเล็กน้อยเพื่อไล่น้ำมันนะครับ ทอดมันของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วพักไว้ก่อนแล้วทอดชุดต่อไปกันให้เสร็จเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูทอดมันหัวปลีหมูสับสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เนื้อทอดมันจะมีความกรอบนอกนุ่มในจะได้รสสัมผัสของหมูสับและก็หัวปลีนะครับ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้